中華白帝拳。
天差残月。
เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม bleach brave souls เช่นเคย วันนี้ก็อยู่กับอิชิดะฟ้านะ
1 対1の戦いではまず
จะมารีวิวอิชิดะฟ้าตัวนี้สักหน่อย
信頼に
เพราะว่าเหมือนกับ
助けがなければ。
ไปเห็นคนเขาเล่นมาบ่อยๆอยู่ณช่วงนี้ ในร่วมต่อสู้นะฮะ อาจจะเป็นเพราะเกลือได้ตัวนี้กันหรือเปล่าไม่แน่ใจเลยเอามารีวิวให้ดูสักหน่อยนะ เป็นภาคที่ บุกไปช่วยรูเคียที่ UA โกมันโดนะ มนุษย์กรินซี่สังหารอารันคาครับ ไม้ตายไม่ติดอะไร ริงดีมากนั่นก็คือลดคุณธรรมธาตุโจมตีแรงถึง 14% เลย เลือด 1,001 ถือว่าไม่เยอะนะ ATK ถือว่าพลังโจมตีปกติ 646 ถือว่าน้อยครับ เขาเป็นสาย SP แต่ SP เขาก็ยังเกือบน้อยอยู่ดีนะ 798 SP 798หมายความว่าเป็นตัวที่เริ่มจะเก่าแล้วตัวหนึ่ง รูปลักษณ์ของเขาก็เหมือนกับถือดาบแล้วก็ถือธนูด้วย การโจมตีทั้งหมดเป็นท่าโจมตีไกลฮะ ความเสียหายปกติฮะ 40 แรง 40 ไม่ตาย 60 แรงเอาเรื่องอยู่นะ ลดคุณไทม์ 14% เลย เพิ่มฮิตแรงบวก 1 รับฉุกเฉินบวก 1 ยกเลิกการศัตรูโจมตีศัตรูซ่อนตัวครับ ตัวนี้คล่องแคล่วอยู่นะ เพราะว่าสามารถโจมตีศัตรูซ่อนตัวได้ ประโยชน์ของเขาก็ลงดันอรัญคาระยะไกลนะ ในดันกิว หอคอยรู้สึกจะมีใช้อยู่เพราะว่า สังกัดของเขาอ่ะมันเป็นที่ต้องการของหอคอยมากๆ มนุษย์ควินซี่ โอเค ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะ พอเล่นได้เอาเรื่องอยู่ สู้แบบเมตาใหม่ๆ หรือว่าตัวที่ตึงๆ ใหม่ๆ ไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขา ควรใส่ของหรือว่าควร อะไรยังไงดี อันดับแรกเบิกเนตรเป็น SP เพราะว่าเขาเป็นสาย SP นะ หลังจากเบิกเนตรหนึ่งครั้งแล้วก็จะมี SP 848 เลย เท่ากับตัวใหม่ สมัยนี้เลย ไปใส่ของกันดีกว่า เครื่องประดับ พยายามใส่ให้ตรงสีนะฮะ มันจะได้โบนัสสูงสุดนะ SP ก็ใส่เป็นแรงดันวิญญาณนะครับ มีบ่เนาะแรงดันวิญญาณ นี่ไง อยากปลูกเนื้อ ยืมก่อน ของอิชิดะฟ้า ยาชูกำลัง ยาชูกำลังผมมี3อันน่ะ ป้องกันพลังกายและพลังโจมตี เราจะเลือกป้องกันหรือว่าพลังกายก็ได้ แต่พลังโจมตีมันเหมือนกับ มันคนละสายกันอะเข้าใจไหมทุกคน ยาชูกำลังเอาไว้ใส่ SP แล้วเราจะเอามาเพิ่มพลังโจมตีทำไมยังงงอยู่ แต่ว่าพลังกายมันก็ดีนะ เพราะว่าคุณสมบัติที่1ของตัวเนี้ยมันลบพลังกายใช่ไหม 30% แต่เรามี คุณสมบัติที่2เพิ่มพลังกาย 24% มันก็โอเคทำให้เลือดเราลดอยู่น้อยนึง ถ้าเราลองใส่อื่น เห็นไหมครับ มันจะลดเยอะเลย 330 เนี่ย ใส่เป็นพลังกายดีกว่า แต่ถ้าเรามีคุณสมบัติที่2เป็น แรงดันวิญญาณจะดีมาก อันสุดท้ายต้องใส่เป็นแรงดันวิญญาณ อันนี้บวก6ถือว่าน้อย เดี๋ยวผมจะลองดูว่ามีอันไหนที่เยอะอีกไหม นี่ไงพลังกายของควินซี่ จัดไป ธนู ธนูไม่มี SP เลย ไม้ตายก็ใส่ได้นะฮะ เทนชินแปลงร่างเนี่ย มันจะทำให้ไม้ตายเราแรง แรงโดดเลยแหละ แรงเหลือ เนื่องจากตัวนี้เป็นตัวที่ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น ผมคิดว่าใส่เป็นเพิ่มความแรง1อัน แล้วก็ลด cool time 1อัน หรือว่า2อันก็ได้ แล้วแต่เรานะ ลด cool time ปั๊บ ผมใส่เป็นลด cool time 2เลย เพราะว่าตัวเก่าๆมันจะลด cool time นานกว่าตัวใหม่ ตัวใหม่มันจะลดแป๊บเดียวนะ 4-5 วิ เอาละ 4-5 วิ ลดละ เร็วเกิน นี่ลด cool time และเพิ่มความแรงไปในตัว ถ้ามีแบบนี้ก็ดีฮะ ลด cool time กับเพิ่มความแรงฮะ ลด cool time ถ้าโจมตีแรงเพิ่มความแรงบวก16แจ๋ว มีอีกไหม ไม่มีแล้ว มีแค่นี้สำหรับอิชิดะฟ้า เดี๋ยวผมจะลองไปเล่นด่านตึงๆดูนะ ด่านเอาเป็นด่าน จุติแล้วกัน จุติน่าจะตึงอยู่ จุติด่านไหนดี จุติที่ว่าตึงๆก็ ต้องเป็นพวก5ดาว แต่จุติมันก็ตึงเกือบทุกด่านนะจริงๆเนี่ย เอาเป็นอิจิโกะ ไปลุยสักหนึ่งตา หนึ่งตา ตัวที่เหลือผมก็เอาไปอัพเวลนะฮะ ปึ๊บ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  ยิงไกลแต่ไม่ใช่สาย SP ก็ ตีมุดดินด้วยมันดีตรงนี้นี่แหละสำหรับตัวนี้นะ ถ้าหนึ่ง ยิงตรงๆไปเลยแบบกว้างๆถ้าสองกลมๆอยู่ด้านหน้า คุณสมบัติเนี่ยกลมๆอยู่ด้านหน้าถ้าหนึ่งตรงๆกว้างๆไกลๆ เดี๋ยวมาดูท่าสามกันบ้าง ถ้าสามกว้างแต่ไม่กว้างมาก ตัวที่กว้างมากๆมันจะเป็นตัวที่มี ability เพิ่มขอบเขตโจมตีแรงนะฮะ ถ้ามันมีตีมุดดินสักอย่างอ่ะผมว่าอะไรอะไรมันก็เล่นง่ายแล้วนะ เราใส่รถคุณทามไป2อันเอ้ยอุ้ย3อันนี่หว่า เห็นไหมฮะคุณทามแบบลดเร็วมากเลย แค่ประมาณ 6-7 วิประมาณนี้เอง ดูดาบถ้าไม่ตายกัน
世界には
ป๊าบตวัดดาบไปข้างหลังทิ่มลงดิน
君の知らないものもあるさ。
หยอดน้ำส้มสายชูลงไป ป๊าบ
終わりだよ。
ไม่เหลือซาเอลอพอลโล นิมยะ นิมยะก็อยู่ในตู้พันปีอยู่นะ
世界には
ล่าสุดเนี่ย
君の
ก็เป็นตัวที่ ใช้เล่นในหอคอยอยู่นะสำหรับนิมยะ แล้วก็โหดอยู่ skill 2เป็น vortex รอบตัว ไม่ติดตามนะ โอเค ก็เป็นตัวที่ใช้ได้ตัวหนึ่งนะ เพราะว่า ability เขาไม่ได้เบาสักเท่าไหร่นะก็เหมือนตัวปกติทั่วไปแต่ว่า คือมีตีมดดินทำให้การเล่นอ่ะมันสะดวก แล้วก็เป็นตัวที่ใช้ในดันกิล แล้วก็หอคอย หอคอยจำเป็นไหมก็แล้วแต่เราฮะบางคนก็เล่นดีกว่าเพราะว่าหอคอยมันจะเพิ่มเพชรเพิ่มอะไรอย่างงี้นี่ผมไม่ได้20แล้วยังไม่ได้เล่นอะไรเลยนะ เล่นแค่ฝึกฝนธรรมดาสำหรับ ID รองนะฮะยังเหลือตั้งหลายชั้นเนี่ยเพิ่งจะถึง ชั้นที่31เอง โอเคไงก็ต้องฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วเดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนสวัสดีครับ